ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับนรินทร์ตามฝันนะครับคลิปนี้กับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เลขลับมาอีกแล้วนะครับผม งวดวันที่หนึ่งกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เอฟ ซี หรือพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนรินทร์ตามฝันอยู่ณตอนนี้นะครับผมนานแล้วนะครับผมนรินทร์ตามฝันบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ตัดสินนะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันกะหาคัดเอาตัว เด็ดเด็ดมาลงให้ พ่อแม่พี่น้องได้ไปหาจับจองหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมถ้ามักเลขของนรินทร์ตามฝันนะครับผมเพราะว่าได้คัดออกมาแล้วได้หาตัวเลขแนวทางที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับผมได้มาลงมือนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเลขลับนะครับผม เลขลับมาแล้วนะครับผม อันนี้บ่บอกว่าเอาตัวเลขแนวทางมาแตะใส่แต่ว่าน่าเชื่อถือได้นะครับผมงวด วันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้บอกเล่าณตอนนี้นะครับผม เลขสามตัวเน้นๆก็คือ หนึ่งหนึ่งสองนะครับผมให้แคปหน้าจอไว้แล้วก็ให้จดไว้นะครับผม แล้วก็ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผม หนึ่งหนึ่งสองนะครับผมเลขสามตัวเน้นๆสุดเดียวนะครับผม ส่วนสองตัว มีอยู่สี่คู่นะครับผม กับนรินทร์ตามฝันกับหาแนวทางมาให้แล้ว ใน ตัวเลข สองตัวสี่สุดนะครับผมงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็มีสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับผม ส่วนเลขเน้นๆสุดนะครับผมก็คือสิบสองกับสิบหกนะครับผม ตามที่นรินทร์ตามฝัน ได้ตีกรอบให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วงวดนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมแคปหน้าจอไว้แล้วก็เบิ่งไว้แล้วก็หาจับจองไว้นะครับผมเพียจะบ่มีขายนะครับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อาจจะเบิดก่อนนะครับผมตามแผงนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปหาซื้อไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้กับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาแล้วนะครับผมอีกบ่กี่มื้อก็ถึง มื้อหวยออกนะครับอีก สามสี่ มื้อนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้ลงให้ ตอนนี้นะครับผม ก็แคปหน้าจอไว้ จดไว้นะครับผมแล้วเราก็ไปหา จับจองหาซื้อไว้ลอตเตอรี่นะครับตามแผงตามตลาดนะครับผมตามอำเภอนะครับ แล้วถ้าเราไปเที่ยวไปซื้อของไปเจอแผงลอตเตอรี่เราก็ได้ซื้อไว้หนึ่งหนึ่งสองนะครับผมเน้นสุดเดี่ยวสามตัวนะครับผม ตามที่นรินทร์ตามฝัน ได้เอามาลงนำเสนอแล้วนะครับผมอันนี้ บอกตรงๆนะครับผม เป็นเลขน่าเชื่อถือได้เป็นเลขลับนะครับผม เป็นเลขลับแต่ว่าบอก ที่ไปที่มาบ่บ่ได้นะครับผมบ่อยากให้บอกกระสันมันกับสิบ่ลับนะครับผม เพราะว่าก็ให้ให้ลงให้แล้วก็ตามนี้เลยนะครับผม บ่เคยผิดหวังนะครับผมถ้านรินทร์ตามฝันได้ ลงเลขลับนี่หมายความว่าต้องได้มาตัวดีตัวเด็ดนะครับผมที่เอามาลงนำเสนองวดนี้นะครับตามที่ทุกงวดนะครับผมนรินทร์ตามฝันที่เขียนเป็นเลขลับนี่ถ้าเป็นเลขลับนี่ มีเปอร์เซ็นต์ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อาจจะพลาดยากนะครับผมบ่ บนกลางนะครับผมก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้องพิจารณาไว้นะครับประกอบกับการตัดสินใจนะครับผมอาจขีดไปตรงกันกับเลขโด่งดังมาจากทั้งอื่นแน่หรือจะเลข ความฝันอีหยังแน่นะครับผมอาจจะมาตรงกันกับเลขของนรินทร์ตามฝันนะครับ ครับผม หนึ่งหนึ่งสองนะครับผม เน้นสุดก็คือสิบสอง สิบหกนะครับผมงวดนี้นรินทร์ตามฝัน ก็ให้มาลงก็มักเลขหลัก หนึ่งนะครับผม ก็มีสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดครับผมส่วนสามตัวก็ให้หนึ่งหนึ่งสองนะครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้ลงให้ตอนนี้นะครับผมถ้านรินทร์ตามฝันเว้าผิดเว้าถูกเว้าว่า ตรงนะครับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับผมตามที่ เอฟ ซี ทางช่องนรินทร์ตามฝันได้รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมอาจจะเว้าบ่ถูกแน่นะครับผมอาจจะเว้าเพี้ยนไปแน่หรือจะเว้าบ่ต่อเนื่องกันนะครับผมก็ขอโทษหลายๆนะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันก็เว้าจักสีมาทุกคลิปแล้วครับผม เว้าผิดเว้าถูกแน่เว้า บ่ตรงแน่นะครับผม เว้าถูกเว้าผิดเว้าบ่ตรงเว้าเพี้ยนไปแน่นะครับผม อาจจะเว้ารั่วๆแน่ ก็ขอโทษณที่นี้นะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันกับเสียงจังซี่เว้าจังซี่นะครับเป็นแต่คลิปแรกๆที่นรินทร์ตามฝันได้ลงตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องได้รับชมรับฟังเสียงของนรินทร์ตามฝันนะครับที่เป็นเสียงจังซี่แหละครับผม สิเว้าว่าตอนเนียงแน่นะครับผม เพราะว่ากับบ่ได้เก่งปานใดในการเว้า หาตัวเลขแนวทางนะครับผมเพราะว่าเว้าบ่เก่งกะซานะครับผมเว้าว่าถูกบ่เพี้ยนแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับผม เอฟ ซี เพราะว่าเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางดีกว่าว่าเลขมาแต่ไส จะมีสิทธิ์ถูกหรือบ่ถูกหรือจะมีสิทธิ์ออกหรือบ่ออกงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผม เฮาก็มาเบิ่งเอาประกอบ กับการตัดสินใจหรือเลขดังมาจากทางอื่นนะครับผมว่าตรงกันว่ามักว่ากับเลขนรินทร์ตามฝัน ก็ให้ค่อยๆตัดสินใจเอานะครับผม เพราะว่าตัวเลขก็มีหลากหลายตัวเลขนะครับแต่ละมือนะครับผม แต่ละคนแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะครับผม ที่ก็ มาลงให้กันเบิ่งนะครับผมมันก็มีหลายสองทาง ก็อยากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องของนรินทร์ตามฝัน ได้หาจับจองตัวเลขหาซื้อไว้ตัวเลขของนรินทร์ตามฝันนะครับผม กับสิบกว่ามือแล้วนะครับผมนรินทร์ตามฝันก็บ่ได้มาลงแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งอาจสิบ่นว่านรินทร์ตามฝันหายไปไสน้อคือเงียบ จ้อยแท้น้อครับมิดนะครับบ่ได้ไปไสนะครับผม ก็อยู่นี่ล่ะก็กำลังหาตัวเลขแนวทาง ตัวดีๆตัวเด็ดๆให้นะครับตัวที่น่าเชื่อถือได้น่าสิออกงวดวันที่ หนึ่งกันยายนนี้นะครับผมถ้าบ่มั่นใจก็บ่เอามาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ก็บ่ลง ให้ นำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ พิจารณานะครับผม ถ้าบ่มั่นใจอีหลีก็สิบ่เอาลงนะครับนานๆที่ได้ลงคลิปนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝัน ได้ไปหาแนวทางออกมาแล้วก็คือว่ามั่นใจแห้ง หนึ่งหนึ่งสองนะครับผม สามตัวหนึ่งชุดนะครับผม ส่วนสองตัวก็มีสี่ชุดนะครับผม มีสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับเน้นสุดก็คือสิบสอง สิบหกครับผมงวดนี้นะครับผม ฝากแคปหน้าจอไว้ด้วย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องนรินทร์ตามฝันนะครับผม อยากให้ถูกอยากให้มีเงินกันนะครับผม มีเงิน แล้วถูกแล้วก็คือว่าเอาเลขมันตะใสเก่ามาจากนรินทร์ตามฝันนรินทร์ตามฝันกะสิมีกำลังใจได้ไปหาตัวเลขแนวทางมาลงนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับผม แล้วก็จะได้ไปหาจับจองนะครับงวดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับหนึ่งหนึ่งสองนะครับเน้นสิบสองเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับผมงวดนี้ ตัวร่องก็คือสิบหก สิบสี่ สิบแปดนะครับผม ที่ว่าเป็นตัวร่องตัวกันนะครับ นา ที่ มักนำอยู่ดอกครับผมถ้า เอฟ ซี มักหลักหนึ่งนะครับผมก็รูดให้แล้วก็คือสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับผม ส่วนสามตัวกันหนึ่งหนึ่งสองนะครับผม ถ้าชอบ เลขหลักหนึ่งงวดนี้นะครับผมก็ตามที่นรินทร์ตามฝันได้เขียนให้แล้วเอามาให้นำเสนอแล้วงวดนี้นะครับผม ถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เพื่อเราจะได้ถูกนำกันนะครับผมงวดนี้เพื่อเราได้ลุ้นนำกัน สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็เอาตัวเลขแนวทางดีๆมาลงนำเสนอให้แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลา เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมพ้อกันอีกคลิปข้างหน้านะครับผมจะมีตัวเลขเด็ดตัวเลขดีก่อนหวยสิออกสิมี มาลงนำเสนอให้อีกอยู่ครับผม ให้รอสักหน่อยนะครับผมเลขลับมุกดาหารก็มีกันตอนนี้ถ้าเรา ปล่อยออกมานะครับผมรออีกจะ ใกล้ๆหวยออกนะครับผมก่อน ก่อนหวยสิออกสองมือนะครับผมนรินทร์ตามฝันจะเอามาลงนำเสนอให้ เบิ่งว่ามันสิตรงกันว่ากับเลข เลขลับมาแล้วนี่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเบิ่งอีกสองมือนะครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมขอให้ถูกหวยไปนำกันงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เอฟ ซี ทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผมสวัสดีครับ